สวัสดีค่ะ มาอัปเดตต้นดาวเรืองเมื่อวานปลูกนะคะ ตั้งต้นดีมากเลย นะคะ นะคะ ตั้งต้นดีมากเลยกำลังจะ กำลังชูยอดนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็เจ็ดสิบต้นนะคะ ทางนี้ปลูกเจ็ดสิบต้นเนาะนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็ ปลูกเจ็ดสิบต้น ตั้งต้นดีมากเลย ปลูกเมื่อวานฝนก็ตกเลย นะทำให้ ต้นดาวเรืองตั้งต้นได้ดีมาก นะคะ นี่ เจ็ดสิบต้นปลูกริมนี้ อ่ะอันนี้ทำไมเสียบสองต้นวะ อ่ะนี่นะคะ ก็มีดอก บานชื่นนะคะ ที่เพาะไว้ดอกบานชื่นนะคะ ปลูก ช่วงนี้ไปนะคะ ปลูกดอกบานชื่นเนาะนะคะ นี่ก็ดอกบานชื่น กำลังงาม กำลังงามเลย ดอกบานชื่นมีหลายสีด้วย นะคะ กำลังมีดอกนะคะ ต้นก็มาช่วงนั้นก็ปอเปียปอเปีย ตอนนี้ก็เหมือนจะแข็งแรงละ ดอกไม้ที่สวยงาม ทำไมตามแม่มาทำไมอ่ะ ฮะตามแม่มาทำไม แล้วก็ร้องงิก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  ตามแม่มาทำไมอะไม่เข้าร่ม แดดร้อน นะเราจะไปดูฝั่งนู้น นู่นก็ปรับพื้นที่นะคะ พึ่งฝนพึ่งย้ายนะ ก็พรวนต้นไม้นะคะ ฝนตกก็พรวนดินพรวนต้นไม้ไว้ นะคะนี่ดาวเรือง ดาวเรืองก็ตั้งต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาต้น แพรนะคะ มาเสียบ นะต้นแพร นะคะฝั่งนี้ต้นแพรกำลัง กำลังแพร นะคะ ต้นแพรขึ้นอย่างงามเลยนะคะ มีหลายสีด้วยนะคะ กำลังงาม อันนี้ก็เอาต้นดาวเรืองเสียบด้วย โอ้วันนี้ดอกดาวเรืองบาน นะคะดอกดาวเรืองบานอย่างงามเลย นี่ นะคะ วันนี้จะได้กี่ดอกนะ นะคะ ทางนี้ก็สามสิบต้น ทางนี้ก็ตั้งต้นนะคะ ทางนี้หญ้าจะรกหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหากับต้นดาวเรืองนะคะ แล้วก็สับหญ้าออก นะสับหญ้าออก วันนี้ดาวเรืองก็ ตั้งต้นได้ดีมากนะคะ ตั้งต้นได้ดีมาก อันนั้นได้กี่ดอกนะ อันนั้นจะมีกี่ดอกนะคะ อันนี้มีกี่ดอก พรุ่งนี้ก็คงบานเต็มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบดอก บานเต็มที่ สี่สิบดอกแล้วนะคะ นอกนั้นดอกแก่เราจะเอาไว้ทำพันธุ์ นะ ปีหน้าเราจะมีดอกไว้ทำพันธุ์แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะหัก ต้นแล้วไปเสียบต่อฝั่งนู้น ปรับดินนะคะ ปรับดิน เพราะช่วงนั้นฝนมัน ฝนมันหยุดไป มันจะ มันจะแห้ง มันจะแข็ง จะปรับไม่ได้ ทำงานไม่หยุดเลย ทำทั้งวัน ทำทั้งวัน ตรงนี้เป็นกองหิน กองดิน ทำไมโกโก้ ฮะ อันนี้ต้น อันนี้ต้นพุทธ นะ พุทธ พุทธเศรษฐีนะคะ ก็จะมี จะมีสองต้น ต้นหนึ่งนู่น ต้นนี้งามงาม ต้นนี้มันเป็นอะไรวะ เหรอ อืม นี่ไงต้นพุทธพุทธ อีกต้นหนึ่งนะคะ เรามองจากตรงนี้นะคะต้นต้นต้นดาวเรืองก็เริ่ม สวยละ แดดก็เปรี้ยงเลยเนาะนะคะ ดินก็จะแห้งนะคะต้นมะ ต้นทุเรียนเราก็ได้รับน้ำจากฝน เนาะได้รับน้ำจากฝน ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะหลังจากที่สองสามวันที่แล้ง เอ๊ะตรงนี้ บัวบัวดินนะคะบัวดินก็บานดอกเดียว บัวดินก็บานดอกเดียวนะคะ อันนี้ต้นหน้าบ้านสดชื่นดี นะคะต้นหน้าบ้านอันนี้ได้เดือนหนึ่ง ปลูกได้เดือนหนึ่งใบผลิเลย นี่ต้นทุเรียนเราต้นนี้แข็งแรงมาก กำลังผลิใบ ดีใจจังเลย ทุเรียนเรากำลังผลิใบ นะคะ กล้วยเรากำลังแตกหนอ สุดยอด นะ มังคุดกำลังต่อใบอีกแล้วนะคะอันนี้ต้นมังคุด อืมเดี๋ยวต้องหา ต้นกล้วยต้นกล้วย ต้นกล้วยสวยมาก เริ่มมีร่มแล้วนะคะกล้วยนะคะกล้วยได้ใบ อันนี้ใบกล้วยโอ้โหงามมากเลย <laughs> ใบกล้วยใช้งานได้แล้วนะคะ ใบกล้วยแล้วก็เริ่มใช้งานได้แล้วต้นกล้วยเบ้อเร่อเลย พรวนดินนะคะพรวนดินต้นชะอมนะคะทำงานพรวนดิน